วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเก็บรถเข็นไฟฟ้านะคะ จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน คือการพับเก็บโดยที่ไม่ต้องถอดอุปกรณ์ กับการพับเก็บที่ต้องถอดอุปกรณ์หรือถอดชิ้นส่วนนะคะ ซึ่งการพับเก็บที่ไม่ต้องถอดอุปกรณ์ จะแนะนำกับลูกค้าที่ต้องการใช้งานรถเข็นไฟฟ้าบ่อยๆ ต้องมีการเคลื่อนย้ายทุกวันนะคะ ก็คือจะเป็น 2 รุ่นยอดนิยม ก็คือรุ่น 112 EBM กับรุ่น 112 Prime นะคะ มาดูวิธีการพับเก็บกันเลยค่ะ รุ่น 112 EBM นะคะ วิธีการพับเก็บก็คือพับได้เลย พับที่วางเท้าขึ้น พับเบาะรองนั่งขึ้น และพับพนักพิงเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นรุ่น CM 112 Prime นะคะ วิธีการพับเก็บก็คือ พับได้เลยเช่นเดียวกันกับรุ่น CM 112 EBM ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนทั้งสองรุ่นนี้นะคะ เป็นการพับเก็บโดยที่ต้องถอดอุปกรณ์ก่อนค่ะอันดับแรกก็คือให้ถอดแบตเตอรี่ออก พับที่วางเท้าขึ้น พับเบาะรองนั่งขึ้น และบีบพนักพิงหลัง นอกเหนือจากขั้นตอนที่ถอดแบตเตอรี่ออกนะคะ วิธีการพับเก็บก็จะเหมือนกับรถเข็นไฟฟ้าน้ำหนักเบา 2 รุ่นเมื่อกี้เลยค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ เป็นวิธีการพับเก็บรถเข็นไฟฟ้าที่เป็นรุ่นปรับเอนนอนค่ะ ก็จะต้องถอดแบตเตอรี่ออก ถอดรองศีรษะออก แล้วก็ที่วางขายกออกได้เลยค่ะ และดึงเบาะรองนั่งขึ้น ท้ายบีบพนักพิงลง เพียงเท่านี้วิธีการพับเก็บของรุ่นปรับเอนนอนก็สามารถพับเก็บได้ค่ะ